สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Metal Match แล้วนี่ก็คือรายการที่คนดูน้อยที่สุดในช่องนะฮะ แล้วก็ไม่ได้ทำมานานแล้วด้วยนั่นก็คือ Anime vs Real Life นั่นเองนะฮะ เป็นรายการที่ผมจะเอา Recreate Fight จากใน Anime นะฮะ แทบจะทุกไฟเลยนั่นเอง ซึ่งด้วยความที่เรตติ้งมันไม่ค่อยดีเนี่ย ผมว่าผมจะปรับเปลี่ยนรูปแบบรายการกันสักนิดหน่อยดีกว่า ก็คือผมอ่ะจะไม่ได้ทำทุก fight แบบละเอียดยิบเหมือนที่ผมทำใน EP แรกๆนะฮะ ที่แบบ fight ที่ไม่ค่อยสำคัญก็เอามาทำอย่างเงี้ย แต่จะเน้นเป็นคู่ๆที่สำคัญไปเลยนะฮะ ซึ่งแต่ละ EP เนี้ยมันก็จะสั้นลงเนาะ แล้วก็ จะได้มีเวลาทำแล้วก็ปล่อยออกมาได้รวดเร็วมากขึ้นนั่นเอง ในวันนี้ก็จะเป็นของคู่นี้เลยนะฮะ ก็คือ จิงกะและเบนเคนะฮะ Storm Pegasus เจอกับ Dark Bull นะฮะ ตอนที่เบนเคเนี่ยเขาค่อนข้างจะเสียใจเนาะที่เคียวยะโดน Dark Nebula พาตัวไปฝึก แล้วเขาก็ รู้สึกสมเพชในความอ่อนแอของตัวเอง ตอนนั้นโดจิก็เข้ามาแล้วก็มอบ Dark Bull ตัวนี้ให้เขานะฮะ แล้วก็บอกว่าถ้าเกิดว่าเอา Dark Bull ตัวนี้ไปชนะจิงกะได้เดี๋ยวจะปล่อยเคียวยะ เบนเคก็รับ Dark Bull ตัวนี้มานะฮะ แล้วก็ตั้งเป้าว่าจะชนะจิงกะให้ได้ ระหว่างนั้นเขาก็ฝึกไปไม่มีอะไรมาก จนกระทั่งไปถึง จุดที่ต้องสู้กับจิงกะแล้วเนี่ย เหมือนเขาสู้กันจนผนังถล่มอะฮะ แล้วก็กลายเป็นว่าเบนเคเนี่ยมาช่วยจิงกะเอาไว้หลังจากแบบไม่ให้โดนเพดานถล่มใส่ แล้วก็เหมือนก็จะเขินๆ แล้วก็หนีไปแล้วฮะ นี่คือเรื่องราวในการ์ตูนนะฮะ แต่ว่าในโลกจริงๆแล้วจะเป็นยังไงเรามาดูกันดีกว่านะฮะ ผมจะเล่น 5 รอบนะ ใครชนะ 3 รอบก่อนก็ถือว่าชนะไปเลยในวันนี้นะครับผม มาเริ่มรอบแรกกันเลย โอ้ รอบแรกนะฮะ Storm Pegasus ชนะไปอย่างสวยงามนะฮะ โอ้ ถ้าโจมตีตรงแท็กจะตีแรงมากเลยนะตัวนี้ รอบนี้เป็น Dark Bull นะฮะที่ชนะไปได้ โอ้ ทำไมวันนี้เปกาซัสผมมันนิ่งๆวะเห็นไหม มันไม่ค่อยวิ่งเท่าไหร่เลยอะ แบบนี้ก็ Dark Bull น่าจะชนะอีกนะครับผม2-1แล้วนะฮะ Dark Bull ชนะไป2รอบ โอ้2 เท่านะฮะจังหวะนี้ เอ๊ะนี่ตาตัดสินแล้วหรือเปล่ามันเร็วเหมือนกันเนาะ <laughs> ตัวนี้นะฮะถ้าใครมีนะ จับแบบช้อนข้างล่างไม่ได้นะฮะดูแท็กมันเนี่ย เจ็บมือตายนะฮะ <laughs> จับแบบอย่างนี้ไปเลยดีกว่านะเพราะว่าข้างบนวิวมันกลมเนาะวิวดาร์กมันไม่บาดมือมากอยู่แล้ว อย่าไปจับข้างล่างนะเจ็บนะ โอ้ โอ้ โอ้โห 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 <laughs> ถือว่าเป็นตาสุดท้ายที่สวยงามมากเลย จริงๆอันนี้ก็ถือว่า Storm Pegasus ชนะไปแล้วนะฮะแต่ว่าถ้าตัดตรงนี้เนี่ยคลิปมันก็จะสั้นเกินไปไหนๆเราไม่เคยเปลี่ยนสนามเล่นกันเลยเนี่ยวันนี้จะมาเปลี่ยนสนามเยอะๆให้ดูหลายๆอันเลยแล้วกันนะฮะนี่ สนามเป็น Balance Type Stadium นะฮะอันนี้ ก็ลองดูกันว่าผลมันจะแตกต่างกันอย่างไรบ้างผมกลัวเปกัสซัสมันวิ่งออกนั่นแหละสนามนี้มันค่อนข้างแบบว่าวิ่งออกนอกสนามง่ายอ่ะมาลองดูเป็นไง นี่ไงเห็นไหมมันวิ่งออกอ่ะเปกัสซัสมันวิ่งออกง่ายอ่ะ โอ้ ปะโถ ผมว่าไม่ work <laughs> สนามนี้ไม่ได้ เปลี่ยนดีกว่านี่ Zero G มั่งดีกว่านะฮะ <laughs> ปรับกล้องขึ้นเลย Zero G เนี่ยแป๊บนึงนะประมาณนี้ได้ไหมน่าจะได้อยู่นะ โอ้โอ้โอ้ โอ้โห <laughs> คือ spin track ของบูเนี่ยมันชนกับสนามนะฮะเพราะว่ามันเตี้ยไปแล้วมันกระโดดนะฮะ <laughs> แต่เสียวสนามพังมากเลยเล่นอีกไม่กี่รอบแล้วกันสนามนี้แต่มันมันอยู่นะเมื่อกี้บูชนะด้วยนะฮะโอ้ลืมไปนะฮะสนามนี้ถ้าจะเล่นควรจะมี อะไรมารองสักหน่อยนึงเอาเสื้อมาลองสักหนึ่งตัวนะฮะ <laughs> มันจะได้ลงไปแล้วมันจะไม่ได้ไม่ชนกับพื้นเลยนะฮะ ถ้าเกิดอยากรู้ข้อดีข้อเสียของสนามแต่ละแบบเนี่ยสามารถย้อนไปดูที่คลิป แนะนำสนามนะฮะที่มุมขวาบนตอนนี้นะฮะ เด้งจนตายเองเลยนะฮะจริงๆเสื้อนี้มันนุ่มไปผมว่ามันไม่ได้ให้สนามกลิ้งมากพอ ลองเอาออกชั้นหนึ่งนะฮะ มันน่าจะกลิ้งมากขึ้นนะ ลองอีกรอบหนึ่ง โอ้ เด้งออกมาเลย <laughs> โอเค สนามนี้อาจจะไม่ค่อยเหมาะกับบูมากเนาะเพราะว่าบูนี่ค่อนข้างจะเด้งเยอะเกินไปหน่อย แต่ลองมาอีกสนามหนึ่งเลยดีกว่านะฮะ ซึ่งก็คือ นี่ Tornado Stadium แหมเมื่อกี้ ก้นไปกระซัดลอกไปนิดนึงเลยนะ ดูสิ มาดู Tornado Stadium ก่อนดีกว่า สนามนี้ดีต่อสาย Attack มากเลยนะ เพราะว่ามันเพิ่มพลัง Attack ให้นะฮะ โอ้ เมื่อกี้เหมือนโดนสะท้อนออกไปง่ายๆเลย <laughs> ไอ้โอ้ <laughs> สวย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  เมื่อกี้คือแบบว่าควงสว่าน <laughs> ควงแล้วก็ชาร์จพลังแล้วก็ชนออกไปเลย สนามนี้มันว่ะ เอ้ย โอ้ เห็นไหมฮะเปกัสซัสจะค่อนข้างได้เปรียบกับสนามนี้มากเลยนะ แต่ตอนนี้เหมือนจะเอาออกไม่ได้แล้วนะฮะ แล้วก็เป็น Dark Bull นะฮะ ที่ชนะไป วู้ มันสนามนี้มัน <laughs> โอเค ผู้ชนะในคลิปนี้ก็จะเป็น Storm Pegasus นะฮะ ชนะไปได้อย่างสวยงามที่ 3-2 นะฮะ ถือว่าสูสีเหมือนกันนะ คลิปมันค่อนข้างสั้นกว่าที่ผมคิดนะฮะ แต่ว่าถือว่าผมจะได้มีเวลาไปทำคลิปอื่น แล้วก็หรือว่ามีเวลาลงคลิปบ่อยๆนะเท่านั้นเองนะฮะ เพราะฉะนั้นก็จริงๆถ้าชอบแบบยาวหรือว่าแบบสั้นๆแบบนี้มากกว่า แค่รายการนี้นะ ที่มันจะสั้นลงรายการอื่นอาจจะยังยาวเหมือนเดิมนะ แต่รายการนี้นะฮะชอบแบบให้มันยาวหรือว่าให้มันกระชับแบบนี้ก็บอกกันด้วยนะครับผม เผื่อจะไปได้เป็นแนวทางในการทำคลิป แนวนี้ต่อไปนะฮะ เพราะว่าเป็นรายการที่ผมเริ่มไปแล้วเนาะไอ้ Anime vs Real Life อะผมก็อยากจะไปต่อให้มันจบนะฮะ แต่ ก็รู้สึกว่าถ้าเกิดว่าจะทำต่อแล้วเนี่ยรูปแบบรายการน่าจะปรับหน่อยอะไรเงี้ย คิดเห็นยังไงบอกกันมาได้ อยากให้ทำแบบไหนบอกกันมาได้นะฮะ ถ้าเกิดอยากดูอีกแบบนี้อีกก็ติดตามกันไว้ได้ด้านล่างเลยนะครับสำหรับวันนี้ถึงจะเร็วสักนิดหน่อย แต่ ไปก่อนแล้วครับ ขอบคุณมากครับผม